มาคั่วพริกกันเลยนะคร
ครั
บั
บสุกข้างในเลยนะคะ
เลยครับ
เดี๋ยวเราจะตำปลาไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ปลาทูครับ
ค่ะ
กลิ่นปลาทูหอมๆครับคุณผู้ชม
ตักกินกับผักแล้วมันจะมีน้ำนิดๆนะคะ มันจะไม่แห้งเกินไปนี่นะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันเช้าตรู่อีกเช่นเคยนะครับวันนี้พัตเตอร์มานะครับ
ค่ะ วันนี้มาจ้าเอ๋แต่เช้าเลยนะคะ
เดี๋ยวคลิปนี้ลงวันที่30นะครับคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจท้ายปีให้หน่อยนะครับ
ค่ะส่งกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะท้ายปีแล้วนะคะ วัน จะขึ้นปีใหม่แล้วขอ คุณยายก็ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงก็ร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะคะ
เอา ลืมใส่รองเท้า
เรื่องร่ำเรื่องรวยเนี่ยครับคุณผู้ชมขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ
ค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ
ครับผมมาวันนี้ทำอะไรดีแม่
ค่ะ วันนี้คุณยายจะตำน้ำพริกนะคะ วันนี้
ตำน้ำพริก
ตำ น้ำพริกกะทินะคะ น้ำพริกปลาทู กะทิ น้ำพริกเดี๋ยว
มาทอดทำไม มาทอดเหรอ
น้ำพริก
มาทอดเหรอ
ปลาทู กะทิ นะค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณยายจะตำน้ำพริกปลาทูกะทินะคะ นี่นะคะ
น้ำพริกปลาทูกะทิ
ค่ะ
ถ้าทำ
ค่ะ
ปลา ทำปลาทอดไหม
ค่ะ
มันจะทอดปากให้ดู
แปลกดีนะครับ
ค่ะวันนี้คุณยายจะทำนะคะ
ด้วย
เมนูแปลก
ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยนะคะ วันนี้ค่ะปลาทูทอดของคุณยาย2ตัวนะคะ
ๆอ๋อทอดแล้ว
ถ้าท่านผู้ชม ทอดแล้วค่ะ อันนี้คุณยายทอดแล้วแกะก้างออกแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบทอดก็เอาไปย่างก็ได้นะคะ
ครับ
หอมๆนะคะ วันนี้คุณยายทอดมาแล้ว2ตัวนะคะ
ครับ
แกะแล้วเรียบร้อย กะทิ 250 ml นะคะ
ครับ
จะมีน้ำตาลนิดหน่อย มีน้ำมะขามเปียก 1ช้อนโต๊ะ มีน้ำปลา1ช้อนโต๊ะ มีกะปิ1ช้อนโต๊ะ
อันนี้เป็น
พูนๆนะกะปิหวานนะคะ
ปีหวานนะครับ
ก็จะมีกระเทียม1หัว หอมแดง จะมีอันนี้ลูกโดดของคุณยายนะคะ อันนี้พริกแดงจินดาสีแดงนะคะ มีสีเขียวนิดหน่อยนะคะ
ต่อเหมือนพริก
แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ผักต้มของคุณยาย จะมีแตงกวา มีมะเขือต้ม มียอดแครต้ม แล้วก็มียอดมะดอกมะรุมต้มนะคะ มาค่ะ
ยอดแคต้มนี่ได้มาจากเมนูเมื่อวานแน่นอนเลยครับ
ค่ะ เอาเมื่อวานนี้เหลือยอดไว้นะคะ
แน่นอนเลยครับ
มาค่ะคุณยายอย่าเปิดแก๊สกันเลยนะคะ
มา
เป็ดเปิดแก๊สกันเลยนะครับ
เปิดแก๊สแล้วครับ โอ
ครับ มาคั่วพริก้กันก่อนนะครับ บอกสิ
มาคั่วพริกกันเลยนะคร
คัรับ
บ
นี่ค่ะคุณยายคั่วพริกก่อนนะคะ
ใส่ ลงไป
อันที่ทำลูกโดดก็คั่วไปได้เลยนะคะ
อ๋อครับ
คั่วพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมคั่วพริกใส่น้ำนิดหน่อยเพื่อให้หอมกระเทียมพริกเข้าสุกง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวพัตเตอร์มาดูด้วย
อร่อยมากสุดเส้นหน้านะครับ
อร่อยมากเลยนะคะสูตรง่ายๆค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่นะคะ
นี่ถ้าใส่น้ำเนี่ยเดี๋ยวพริกกระเทียมหอมแดงเราจะสุกข้างในเลยครับ
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ เขา สุกข้างในเลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวรอให้เขาสุกก่อนนะคะ
มาทอดยังเนี่ย
ปลาทอดแล้วครับ
จึงจะเอาไปกินมาเอาก้างออกไปได้ไหม
ได้ครับ
<laughs>
คุณยายเอาก้างออกแล้วนะครับเดี๋ยวคุณยายเอาให้นะครับผมจะกินปลาขึ้นมาอีกนะคะท่านผู้ชมมีคนขโมยปลาค่ะ
มีคนขโมยปลาแล้วหนึ่งคนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวคุณยายเอาให้นะคะ
<laughs>
ไหน น้ำมันเริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราคั่วไปให้เขาเหลืองก่อน
ประเทศไทยมีกี่ฤดูครับ
ฝน
มีฤดูอะไรบ้าง
หนาว
ครับฤดู
ฝน ฝน
ฤดู
ร้อน
อ่าแล้วฤดูฝนทำไม
แม่เก็บเห็ด
ฤดูฝนแม่ไปเก็บเห็ด
ก็เห็ดมันอร่อยอะลูก
พริกของคุณยายได้แล้วนะคะมาค่ะ
ได้แล้วครับ
ค่ะคุณยายปิดแก๊สก่อนนะคะ
ออก สีสันประมาณเนี้ย
ค่ะนี่นะคะ มาค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปตำเนาะ
ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปตำก่อนนะคะ
ตำแล้วก็แยกลูกโดดหน่อยนะครับ
ค่ะ
หรือว่าอ๋อลูกโดดก็คือลูกโดดเนาะ
ลูกโดด ลูกโดดคือลูกโดดอย่างนี้เลยนะคะคุณยายจะไม่เอาไปตำนะคะแต่คุณยายจะคั่วให้เขาหอม
ว้า
<laughs> นี่นะคะคุณยายใส่ลงไปเลยค่ะ
หนูจะตำเอง
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันพริกกระเด็นใส่ค่ะ
ทำไมจับปลามันจะแล้วครับ
นี่นะคะพริกยายก็ได้ประมาณนี้คุณยายจะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตำปลาไปด้วยนะคะนี่ค่ะ
ปลาทูครับ
ค่ะ
น้ำพริกกะทิปลาทูครับ
ค่ะ
พัตเตอร์จะไปโรงเรียนแล้วครับ
ครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก
บ๊ายบายดูใส่รองเท้า
<laughs>
นี่นะคะพริกคุณยายก็จะได้ประมาณนี้นะคะมาค่ะคุณยายจะตักออกแล้วนะคะ
โขลกให้ปลาทูแหลกครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปผัดกันนะคะนี่ค่ะ
กลิ่นปลาทูหอมๆครับคุณผู้ชม
หอมกระเทียมหอมพริกด้วยนะคะที่เราคั่ว
นี่ความจริงถ้าเป็นน้ำพริกปลาทูปกติก็น่าจะจบไปแล้วนะครับแหม
ค่ะ กิน ปรุงรสกินได้เลยนะคะแต่อันนี้เดี๋ยวคุณยายจะไปผัดกับกะปิเอ้ยค่ะผัดกับกะทินะคะ เปิดแก๊สกันเลยค่ะ
เปิดแก๊สแล้วครับผม
กะทิคุณยายใส่ได้เลยนะคะ
ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนครับ
ค่ะ
เมื่อกี้แม่พูดชื่อเมนูครับเป็นน้ำพริกปลาทูกะทินะครับ
<laughs>
แต่ความจริงแล้วคืออะไรนะ
เป็นน้ำพริก กะทิปลาทู <laughs> คุณยายบางทีคุณยายทำบางทีคุณยายก็สับสนนะคะว่าเรียกอะไรก่อน <laughs>
อืม
ที่ของคุณยายค่ะเดือดแล้วนะคะมาค่ะคุณยายใส่
กะทิเดือดๆมาแล้วครับ
น้ำพริกที่คุณยายตำไปเลยนะคะ
อืม ก็จะกลายเป็น ปลาทูกะทิแล้วนะครับ
<laughs> เวลาคุณยายพูดผิดนะคะลูกก็ชอบแซวค่ะ
นี่แซวๆหน่อยครับ เงาเงาอยู่สองคนครับ
ค่ะนี่ค่ะ
แม่เติมกะทิไปหน่อยครับ นึกรสชาติออกอยู่นะครับคุณผู้ชมว่าเขาจะหอมนัวกะทินะครับแล้วก็เป็นน้ำพริกปลาทูอย่างนี้นะครับที่ใส่ปรุงกะปิด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่
นี่ค่ะคุณยายถ้าใครชอบปลาร้าก็ใส่ปลาร้าได้นะคะอันนี้คุณยายใส่กะปิแทนนะคะ
อืม
มาค่ะน้ำปลานะคะ
น้ำปลาครับนี่เป็นกะปิหวานนะครับหาซื้อใน
ค่ะ
Shopee ครับคุณผู้ชม
น้ำมะขามเปียกนะคะ
อ๋อมีเปรี้ยวด้วย
เปรี้ยวนิดหวานหน่อยนะคะเผ็ดนิดนี่ค่ะน้ำตาลนะคะ
แล้วก็ น้ำตาลครับ
ค่ะ
ผัดผัดแล้วก็
นี่ค่ะ
เติมกะทิครับ
เดี๋ยวเอาก้างปลาออกก่อน
เจอก้างปลา
<laughs> คุณยายแกะไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันแห้งไปท่านผู้ชมก็เติมกะทิไปเรื่อยๆนี่นะคะนี่ค่ะ
<laughs>
นี่นะคะ
เนื้อเนียนๆแล้วครับ
ค่ะ หอมน่ากินเลยนะคะ ยายจะเอาน้ำ
แม่เติมน้ำขึ้นไปหน่อยครับ
ค่ะนิดหนึ่ง
อ๋อมันจะเป็นน้ำพริกที่มีน้ำหน่อยใช่ไหมแม่
ค่ะเป็นน้ำค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบน้ำเยอะท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเติมน้ำลงไปก็ได้นะคะแต่นี้คุณยายอยากให้เขาเป็นน้ำนิดหน่อยนะคะเวลาเราตัก กินกับผักมันจะมีน้ำนิดๆนะคะมันจะไม่แห้งเกินไปนี่นะคะ
อืม
นี่ค่ะคุณยายเอาก้างออกไม่หมด ตาคนแก่นะคะ
อืม
<laughs> ยายแอบชิมนิดนึง
เป็นไง
อร่อยค่ะ
ได้ละ
จะหอมหอมปลาทูหอมกะทินะคะ นี่นะคะคุณยายจะพอแล้วนะคะ ค่ะ
อืม
แค่นี้แล้วเป็นเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะคุณยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
เรียบร้อยครับ น้ำพริก
ค่ะ
ปลาทูกะทิกะทิปลาทูง่ายๆครับ
<laughs> ค่ะ
ลงจานกันเลยครับ
วันนี้ลงถ้วยนะคะไม่ได้ลงจาน
นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เล่นกันแล้ว
<laughs> นะคะ ถ้าเป็น
จะกลิ่นหอมๆนะครับ
ใช่ป่นปลาทูก็จะ อร่อยอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้จะเป็นกะทินะคะอันนี้ก็จะอร่อยกะทิลงเข้าไปอีกนะคะนี่ค่ะ
นัวๆครับ
นัวกะทิเลยค่ะอันนี้ นี่ค่ะ ลูกโดดของคุณยาย นี่นะคะ ที่ยายคั่วไว้ แค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
นี่กินกับผักนะครับเข้ากัน นี่ดอกแครและไอ้อะไรนะต้นแคร
มีดอกมียอดแคแล้วก็มี
ยอดแคร
ดอกมะรุมนะคะแล้วก็มีมะเขือต้มวันนี้นะคะแล้วก็มีแตงกวาหนึ่งลูก
นี่
มีมะระขี้นกนิดหน่อยนะคะคุณยายไปเด็ดมาได้มาไม่กี่ลูกเองนะคะนี่นะคะ
โอ้มีมะระขี้นกด้วย
ค่ะนี่นะคะ
โอ้คุณผู้ชมกินข้าวด้วยกันครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
สวยๆ
ค่ะ
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ น้ำพริกกะทิปลาทูสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะคุณยายจะ
โอ้โห
ลองชิมน้ำพริกเปล่าๆก่อนนะคะ
หนึ่งเมนูน่าสนใจครับ
อร่อยค่ะหอมปลาทูแล้วก็หอมกะทิ ความเผ็ดไม่มากนะคะเผ็ดหน่อยๆนะคะเพราะว่าคุณยายไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะลองกินกับผัก
อันนี้เป็น
ยอดมะรุมนะคะ
ยอดมะรุม
ดอกมะรุมนะคะ คุณยายชอบกินยอดมะรุม นี่ค่ะ นี่นะคะ
อ๋ออันนี้เป็นยอดมะรุมเหรอแม่
ค่ะ
นึกว่ายอดแค
ดอกมะรุมอันนี้ดอกมะรุมนะคะ
กินเข้ากันนะครับ
อร่อยค่ะ
ถ้าเป็นบ้านผมนี่ข้าวเหนียวปาดเลยเนี่ย
จ้ำเลยใช่ไหม อร่อยค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมสีสันหน้าตาจะเป็นน้ำพริกที่ดูน่าสนใจดีนะครับ
หอม
โอ้โหมาชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ
น้ำพริก กะทิปลาทู
ค่ะ <laughs> อร่อย
มาครับ แต่ดูกลิ่นนัวๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ไม่เผ็ดอร่อยหอม เป็นไงหอมไหม หอมมาก
อร่อยมากครับ กลิ่นปลาทูเขาหอมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราเอามาทำเป็นแนวแบบน้ำพริกใส่กะทิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ หอมหอมมากเลยค่ะ
อร่อยอร่อย
นี่ค่ะ
โหหยุดชิมไม่ได้ นัวๆเลยนะครับคุณผู้ชม
หอมหวานนะหวานจะหวานกะทิหน่อยหวานกะทิ อร่อย มีเปรี้ยวนิด
หอมกะปิหวานขึ้นมาหน่อย
แต่ปลาทูเขาหอมอยู่แล้วหอมเขาหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว
ๆโหเมนูแนะนำเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วทำแบบน้ำๆอย่างเงี้ย
อร่อย ใช่ใช่
ตักเวลาตักแล้วราดข้าวสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อร่อยค่ะอร่อยมากเลยนะคะ ลูกก็ชอบกินดอกมะรุม <laughs> อร่อยค่ะ ไปทำเลยนะคะท่านผู้ชมอร่อยแล้วก็ง่าย ง่ายนะคะ
ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ
ค่ะก็จะแปลกไปกว่าที่เราตำป่นธรรมดาตำป่นปลาทูอันนั้นเราจะใส่น้ำปลาร้านะคะ แต่อันนี้ถ้าใครชอบน้ำปลาร้าก็ใส่ได้นะคะ แต่
ลองไปทำกันดูครับคุณผู้ชม
ค่ะอร่อยง่าย
อันนี้เมนูแนะนำเลยครับผมชิมแล้วแบบว้าวเลยนะครับ
ๆ อร่อยค่ะอร่อย
อร่อย
<laughs> ลูกอร่อยชอบ
ช อบแนวกะทินี่ครับ
<laughs> ค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
อร่อยนะคะ ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ น้ำพริกกะทิปลาทูของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเรานะครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หรือใครอยากจะเลี้ยงกาแฟแม่นะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ <laughs>